ก็ใกล้ ก็ สวัสดีครับผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมงาน DIY และงานแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเองนะครับ ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา อัปเดต หรือว่าอัปเกรด ขนาดของแบตเตอรี่ ของตะเกียงแคมปิ้งที่สั่งมาจากจีนนะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ ได้มาจากจีน รูปร่างสวยงามครับผมแต่ว่าเท่าที่ผม นำไปแคมปิ้งแล้ว เวลาใช้งาน ไฟ ถ้าปรับแสงสว่างเต็มที่นะครับไฟใช้ได้ไม่น่าจะเกิน ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับ ครับ ทุกอย่างโอเคครับดูวัสดุดูอะไรก็โอเคแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวที่ มันใช้ไฟได้น้อยจนเกินไปครับผมวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเกรด ขนาดของแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ก็ใครสั่งมาก็จะประมาณนี้ครับกล่องครับได้มาหลักร้อยปลายๆครับ ก็มีอยู่3สีให้เลือกครับมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงครับผม ขนาดของแบตเตอรี่ก็ระบุมานะครับผม ระบุมาเป็นขนาด18650สามารถ เปลี่ยนได้นะครับผม เท่าที่ผมใช้มาก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมงครับไม่ถึง2ชั่วโมงด้วยซ้ำครับผมก็หมดแบตไปแล้ว ขนาดความจุของแบตเตอรี่ก็น่าจะไม่เกิน 1,500 ขนาดของแบตเตอรี่ที่ติดมาของ ตะเกียงรุ่นนี้ก็จะเป็น 18650 3.7 โวลต์นะครับ ผมจะมาเป็นอัปเกรดเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ขนาดใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม 26650 ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับผม 5,000 มิลลิแอมป์ฮาวคิดดู 2 ลูกนะครับ จะใช้ได้นานกี่ชั่วโมงครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเกรดกันครับ ทำให้ตะเกียงจากจีนธรรมดาธรรมดาเป็นตะเกียง ที่ใช้ไฟได้ยาวนานเหมือนตะเกียง แคมปิ้งยี่ห้อแบรนด์ดังๆ ราคาแพงๆนะครับ เอาให้ใช้ได้นานยาวนานเท่ากันเลยครับผม แต่ของเราจะราคาประหยัดกว่าครับ อันนี้ก็คือได้มาหลักร้อยไป ส่วนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ก็ได้มา 130 บาท 2 ลูกก็นี่ครับ ตีไป 260 บวกกับ 180 ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคาครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันครับ เอาไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม โอเคครับ นี่ครับ ก็นำตะเกียง ที่เราสั่งจากจีนมา ก็ข้างล่างนะครับ มันสามารถขันออกได้นะครับ ขันตูดออกก็จะเจอแบตเตอรี่ 18650 1 ลูกครับ ออกครับผม อย่างละเอียดเลยนะครับ นำออกเสร็จก็ขันน็อต4ตัวนี้ออกครับผม 1 2 3 4นี่นะครับ แกะฝาด้านล่างมาก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะยัดแบตเตอรี่2ลูกนี้ลงไปในนี้นะครับ มันติดขาสี่ด้านนี้นะครับผม นี่ติดขาอย่างนี้นะครับ ให้เราตัดออกเลยครับ หาครีมเล็กๆตัดออกเลยครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ตัดออกแล้วเป็นนะครับ สีด้านเลยนะครับ ตัดออกสีด้านแล้วครับผม เห็นไหมครับสี่ขาตัดออกแล้ว แล้วก็ลองยัดแบตเตอรี่ลงไปครับ นี่เข้าไปได้แล้วครับเห็นไหมครับ ไปได้แล้วครับผมโอเค ตัดขั้วแบตออกครับ จำด้วยนะครับขั้วไหนบวกขั้วไหนลบดำลบครับผม นี่ ง่ายๆเลยครับ ทำตามได้เลยนะครับ นี่แบตเตอรี่ลงไปก็จะประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะขัน ปิดลักษณะนี้เห็นไหมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ก่อนขันเราต้องทำการบัดกรีแล้วก็หา อะไรมาลองก่อนครับผม นี่นะครับผมก็จะเอา Aeroflex นี่ครับ Aeroflex ของไอ้ที่ใช้ติดกับท่อแอร์นะครับ ใช้ติดกับท่อแอร์ก็จะเอามาลองให้มันไม่กระดุกกระดิก โอเคครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ลักษณะการที่ต่อแบตเตอรี่นะครับ บางคนอาจรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือลักษณะการต่อแบตเตอรี่ ถ้าจะทำให้แรงดันมันคงที่ก็คือต่อแบบขนานนะครับ ขนานก็คือ ขั้วบวกต่อกับขั้วบวกเห็นไหมครับ ขั้วลบต่อกับขั้วลบเห็นไหมครับ ผมจะทำการต่อแบบการ spotting นะครับเห็นไหมครับ พอดีผมมีเครื่อง spotting ที่บริษัทผมก็เลยให้พี่เขา spot ให้นะครับ spotting ให้ ทั้งสองข้างเห็นไหมครับ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่อง spot ก็ใช้การบัดกรีได้ครับ บัดกรีเอาก็ได้ครับผม ส่วนแผ่นนี้ก็เป็นแผ่น เหล็กบางๆนะครับ มา spot หรือว่าจะใช้สายไฟก็ได้ครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ บวกต่อกับบวกเห็นไหมครับขั้วบวก ต่อกับขั้วบวกเห็นไหมครับ ลบต่อกับลบ แค่นี้เราก็จะได้ ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ฮาวบวกกับ 5,000 มิลลิแอมป์ฮาวก็เป็น 10,000 มิลลิแอมป์ฮาว ก็ power bank ดีๆเลยครับตัวหนึ่งครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันตอนทำเสร็จนะครับ แล้วผมก็จะติดแผ่นกันความร้อนเข้าไปตรงนี้นะครับพอดีผมมีแผ่นกันความร้อนแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องติดก็ได้ครับผม เพราะว่า หลอดไฟขนาดเล็กหลอด LED พวกนี้มันกินกระแสไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับโอเคครับ แบตเตอรี่เราก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับโอเค นี่นะครับ ใครมีก็ติดไปก็ได้ ใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องติดครับ ก็จะเข้าไปลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมทำการบัดกรี ขั้วบวกนี่นะครับ ขั้วบวกเส้นสีขาว ขั้วลบเส้นสีดำ ขั้วบวกเส้นสีขาวเข้าไปก่อนนะครับผม นี่ ขั้วลบบ้างครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด ไฟดูก่อนครับว่ามันจะติดไหม นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็เข้าไปลักษณะนี้เลยนะครับ ต่อด้วยนี่ครับแอโรฟิกครับ ทำให้แน่นนะครับ โดยใช้แอโรฟิกครับ นี่กอดอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็ปิดฝาลงไปครับ ไม่มีเสียงเลยไหมครับ ส่วนซ็อกเก็ต 18650 ก็เก็บไว้ใช้งาน DIY อย่างอื่นนะครับ ส่วนตะเกียง DIY เราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ อาจจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ โอเค โอเคครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตะเกียงแคมปิ้ง เพิ่มขนาดแบตเตอรี่ DIY ก็นี่นะครับตะเกียง DIY ผมเปิดตั้งแต่3 ทุ่มตั้งแต่กินเนื้อย่างนะครับ ตอนนี้ เวลาก็ปาเข้าไปเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ ก็นี่นะครับ 3 ทุ่มครึ่งครับยันสว่างครับผม ก็ยัง แบตไม่หมดเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ใกล้6 โมงแล้ว ผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ 3 ทุ่มครึ่งยันสว่างครับ ก็ผมก็จะไปทำงานแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้ดูครับ นี่ครับ ใกล้สว่างแล้วนะครับผม ไฟก็ยังแรงเหมือนเดิมครับปรับแรงสุดเลยครับ ก็โอเคครับผม ก็ทดสอบตะเกียง แคมปิ้งอัปเกรดแบตเตอรี่ครับเป็นวันที่2ครับคืนที่2หลังจากผมเลิกงานมาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 18 นาทีครับ ผมก็จะเปิดไว้เลยนะครับ2ตัว จะดูว่าจะถึงสว่างเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ <coughs> พอดีแบตมันยังไม่หมดครับแบตเตอรี่ยังไม่หมดก็เลยลองเปิดเทสอีกวันหนึ่งดูครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลกัน <coughs> ตอนเช้ากันเลยนะครับผม เวลาก็จะประมาณนี้นะครับ